นะครับ แล้วมาพูดถึง Block chain นะครับ นี่หน้านี้หลักๆคือ Block chain เมื่อกี้จบเรื่อง FinTech ไปแล้วนะครับ End result คือเข้าถึงการบริการทางการเงินที่ดีขึ้น ถ้าใช่คือ FinTech ถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่ FinTech นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของเงินว่า evolution ของเงินไปอ่านได้นะครับ Globalizing Capital Barry Eichengreen เปลี่ยนทุก ห้าสิบ ปีเราอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านพอดีของคำว่าเงินนะครับ ระบบการเงินใหม่จะเข้ามา บวกกับ crisis ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับพอพูดถึง blockchain เนี่ย คือมันเทคนิคเกินไปนะครับ end result อะไรดีกว่า blockchain มันให้อะไรโลก ให้อะไรกับเรา blockchain มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า digital scarcity อินเทอร์เน็ตให้อะไรกับโลก ในยุค ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา อินเทอร์เน็ตมันสร้างสิ่งที่เรียกว่า digital abundance นี่คือความสามารถใหม่ที่อินเทอร์เน็ตสร้างให้กับมนุษย์ คือคือ productivity hack ครับ คือถ้าสมมติผมบอกให้ทุกคนวันนี้ส่งการบ้านให้ผมหน่อย ถ้าเป็นกระดาษก็ต้องเขียนที ห้าสิบ เล่ม copy ลอกกันก็ได้ แต่มันต้องเขียน มันต้องมี input เท่ากับ output นะครับ ต้องเพิ่มกระดาษขึ้นมาเรื่อยๆ แต่พออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเขียนแค่ฉบับเดียวครับ หลังจากนั้นกด control C control V ครับ มัน output มัน unlimited ครับ จะมี ห้าสิบ copy หมื่น copy ต้นทุนฉบับเดียว มันคือ abundance ใช่ไหมครับ ซึ่งข้อดีของ digital format ก็คือพอมันเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะส่งมันไปที่ไหนก็ได้ ระยะทางไม่ใช่ปัจจัย ราคาก็ไม่มีต่อไป ค่าธรรมเนียม มัน frictionless มัน global แล้วมันก็ถึงทันที ให้ทุกคนเห็นภาพระหว่างจดหมายกับอีเมล ถ้าเป็นจดหมายมีแค่ฉบับเดียว ส่งไป ให้เพื่อนที่เชียงใหม่กับส่งไปให้เพื่อนที่แอฟริกา ไปที่แอฟริกาช้ากว่า แพงกว่า ส่งจากกรุงเทพไปที่เชียงใหม่ แล้วพอส่งไปปุ๊บฉบับที่อยู่ในมือของเราก็จะหายไปคือจะไปอยู่ในมือของคนรับแทน ถ้าเป็นจดหมาย แต่พออินเทอร์เน็ตมา มันมา digitize ข้อมูล Anything that can be digitized will be digitized ซึ่งมันก็ถูก digitize ไปแล้ว ก็คือข้อมูลทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาการสื่อสาร พอมันเป็นอีเมลมันคือ digitization ของข้อมูล พอเราส่งอีเมลจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ก็ส่งอีเมลจากกรุงเทพไปแอฟริกา ได้พร้อมกันไหมครับ ได้รับพร้อมกัน ระยะทางไม่ใช่ปัจจัยแล้ว นี่คือข้อดีของ digital format ค่าใช้จ่ายเท่ากันไหมครับ เท่ากันฟรี ฟรีแล้ว ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนส่งจดหมายแล้ว แต่ข้อเสียของอินเทอร์เน็ตยุคแรกคืออะไรครับ พอเพื่อนเราได้รับอีเมลของเราที่เชียงใหม่กับเพื่อนเราได้รับอีเมลของเราที่แอฟริกา เรายังมีอีเมลฉบับเดิมอยู่ในเครื่องของเราไหมครับ มีอยู่ครับ มันเป็นการสื่อสารแบบเพิ่มสำเนา มันต่างกับจดหมายที่มันต้องไปในมือเรามันต้องหายไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ได้ประโยชน์จากการ digitize ข้อมูล เพราะว่ามันทำให้เราส่งได้ทุกที่ทุกเวลาระยะทางไม่ใช่ปัจจัย ไม่มีค่าใช้จ่าย global frictionless instant แต่เราไม่สามารถที่จะ digitize มูลค่าได้เลย เพราะว่ามันเป็นการสื่อสารแบบเพิ่มสำเนา ถ้าสมมติผม digitize แบงค์พันเหมือนจดเหมือนอีเมลอะครับ แล้วส่งไปข้อดีของแบงค์พันอันนั้นอันนั้นมันจะต่างกับข้อดีของแบงค์พันกระดาษ ตรงที่ว่าส่งไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลกถึงพร้อมกัน ระยะทางไม่ใช่ปัจจัยละ โอนเงินข้ามประเทศคือเหมือนกับพร้อมเพย์เลยถึงทันทีสติ๊กเกอร์ถึงเมื่อไหร่เงินถึงเมื่อนั้น แต่ข้อเสียคือพอส่งแบงค์พันไปปุ๊บผมยังมีแบงค์แบงค์พันอันเดิมอยู่ในเครื่องนะครับ มันเป็นการสื่อสารแบบเพิ่มสำเนาถ้าเป็นอินเทอร์เน็ต ผมก็คงจะเลิกทำ bitkub แล้วถูกไหมครับ นั่งปริ้นเงินทุกวัน ส่งเงินได้ให้กับทุกคนที่ผมรู้จักหนึ่งวันเมืองไทยก็กลายเป็นเวเนซุเอลาเงินเฟ้อหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทุกคนปริ้นเงินได้หมด มันก็เลย digitize มูลค่าไม่ได้ครับอินเทอร์เน็ตยุคแรก digitize ได้แค่ข้อมูล เพราะข้อมูลเยอะๆเนี่ยเศรษฐกิจไม่ล่ม แต่ถ้ามูลค่าเยอะๆเนี่ยเศรษฐกิจล่ม จนกระทั่งสิ่งที่มีบล็อกเชนเทคนิคอะไรไม่ต้องสนใจ net result ที่บล็อกเชนให้กับโลกเราคืออะไร มันให้สิ่งที่มันตรงกันข้ามที่กับอินเทอร์เน็ตที่มันให้มาในอดีต มันสร้าง digital scarcity scarcity คือความขาดแคลน แปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถที่จะพอใส่บล็อกเชนเข้าไป ผมสามารถที่จะ digitize แบงค์พัน แต่เราเรียกว่า tokenize เรา digitize แบงค์พันในรูปแบบเดียวอีเมลอะครับ หรือไฟล์งาน ไฟล์รูปภาพ ไฟล์เสียงที่ส่งกันในไลน์พอส่งไปปุ๊บแบงค์พันที่เคยอยู่ในเครื่องของผมจะหายไปเลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราสามารถที่จะ enjoy benefit ของ digital format ที่มันส่งไปที่ไหนก็ได้ ระยะทางไม่ใช่ปัจจัย ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้ว เหมือนส่งอีเมลเลยครับ global frictionless instant economy มันขับเคลื่อนได้อย่างรวดเร็วมาก แล้วคนก็โกงไม่ได้ด้วยเพราะว่าส่งไปปุ๊บ copy ที่เคยอยู่ในเครื่องจะหายไปเลย แปลว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราไม่ได้จะอัปโหลดแค่ข้อมูล เรากำลังจะอัปโหลดมูลค่าทุกชนิด เข้าไปได้แล้ว เพราะเทคโนโลยีมันพร้อมแล้ว มันสร้าง digital scarcity ขึ้นมา ในสิ่งที่ในขณะที่อินเทอร์เน็ตมันไม่สามารถทำได้ มันทำได้แค่ digital abundance อย่างเดียว แปลว่าอะไร แปลว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วเรา digitize ทุกอย่าง ยี่สิบ ปีในอนาคตเรากำลังจะ tokenize ทุกอย่างที่เป็นมูลค่า ยี่สิบ ปีที่แล้วเรา digitize ทุกอย่างที่เป็นข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การโฆษณา ใช่ไหมครับ ใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าเรากำลังจะ tokenize ทุกอย่างที่เป็นมูลค่า เพราะมัน double spend ไม่ได้ มันแก้ไขปัญหาเรื่อง double spend problem ในอินเทอร์เน็ต แปลว่ามูลค่าก็จะอยู่ในรูปแบบของของดิจิทัล ไม่ต่างอะไรเงินที่มันจะหยุดเป็นกระดาษก็จะกลายเป็นดิจิทัลขึ้นมา เพราะเรามีเทคโนโลยีที่มันทำให้คน double spend เงินไม่ได้แล้ว แปลว่าคริปโตเคอเรนซีคืออะไรครับ มันก็คือแอปพลิเคชันแรกของบล็อกเชนที่มันสร้าง digital scarcity ขึ้นมา และมันจะไม่หยุดแค่เงินด้วยครับคริปโตเคอเรนซีคือ tokenization ของเงิน อีกหน่อยเราสามารถที่จะ tokenize คาร์บอนเครดิตก็ได้ อีกหน่อยเวลาซื้อขายคาร์บอนเครดิตเราจะมาส่งกระดาษกันอย่างนี้เหรอครับข้ามประเทศไม่มีทางเลย ปากบอกว่าต้อง sustainability แต่ซื้อขายคาร์บอนเครดิตยังต้องใช้ต้องใช้กระดาษเนี่ยทำลายโลกเนี่ยมัน hypocrite ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นซื้อขายคาร์บอนเครดิตก็ต้องเป็นโทเค็นก็ต้อง tokenize แล้วถ้าไม่ tokenize digitize นะครับ คน copy ได้ไม่อั้นก็โกงกันอีกคาร์บอนเครดิตผลิตมากกว่าที่ print ได้ control C control V ก็ไม่ก็ไม่เกิดอีก carbon credit trading เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง tokenize โดยการใช้ Block chain เพื่อจำกัดจำกัดจำนวนได้จริง ๆ มัน double spend ไม่ได้
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อีกหน่อยไม่ได้หยุดแค่ tokenization ของเงิน หรือ tokenization ของ carbon credit tokenization ของ unit ของไฟฟ้าด้วย ถ้า Google บอกตู้เอ่อเอ่อประตูหน้าต่างหลังคาผลิตไฟฟ้าได้หมดแล้ว ทุกบ้านก็จะทำได้เหมือนกัน ในอนาคต แล้วทุกบ้านก็ทำได้เหมือนกัน แล้วถ้าบ้านไหนผลิตไฟฟ้ามากกว่าที่เขาใช้ เขาทำยังไงครับ เขาก็ต้องขายให้กับข้างบ้านที่ใช้ไฟฟ้ามากกว่าที่เขาผลิต แล้ว unit unit of account อะครับ จะเป็นกระดาษเหรอครับ ซื้อขายไฟฟ้า peer to peer มันก็ต้องเป็นดิจิตอล แล้วจะทำยังไงให้เป็น unit of account ที่แบบดิจิตอลแล้วมันโกงกันไม่ได้ มันก็ต้อง tokenize ไม่ใช่แค่ digitize มันก็ต้องใช้ blockchain ที่มันมันมี digital scarcity เกิดขึ้นมา เอฟ เอ็กซ์ อีกหน่อยซื้อขายเหมือน Super Rich เอาเงินเป็นปึกๆเหรอครับแลกกัน ไม่ใช่ครับ อีกหน่อยซื้อขายโทเค็นดิจิทัลบาท versus digital หยวนดิจิทัลบาท versus digital yen ยู เอส dollar U S D T U S D C conversion real time online มี liquidity มากนะครับ match กันเอง peer to peer ไม่ต้องมีตัวกลางมากินเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ liquidity ลึกกว่านะครับ volatility น้อยกว่า เข้าถึง spread ที่ดีที่สุด สุดท้ายมันก็ต้อง tokenize เอฟ เอ็กซ์ ล่าสุดแอปเป๋าตังนะครับบอกว่าเราสามารถที่จะสร้าง digital bond อันแรกได้แล้วปิดระดมทุนภายใน เก้าสิบเก้า วินาที ผ่านแอปเป๋าตังนะครับตราสารหนี้รัฐบาลเอาแล้วถ้าร้อนเงินทำยังไงครับ อ๋อ sorry รออีก สาม ปีกว่าบอลจะหมด maturity เอาแล้วต้องมีทำไมเราไม่ควรจะมีตลาดรองอะครับสำหรับคนที่ร้อนเงินอยากจะ exit ก่อน สาม ปี เราก็ต้อง tokenize นะครับตราสารหนี้ เพราะฉะนั้นหนึ่งอย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะครับ ก็คือคิดว่า digital asset คือ another asset class ผิดมาก เหมือนอินเทอร์เน็ตยุคแรกครับ อินเทอร์เน็ตมาใหม่ๆเขาบอก อ๋อ อินเทอร์เน็ตเหรอ just another communication channel เขาบอกโอเค เรามีทีวีคือหนึ่ง channel ในการ communication Telegram อ่าโทรเลขหนึ่ง channel วิทยุหนึ่ง channel อ๋อ อินเทอร์เน็ต just another communication channel ไม่ใช่ครับ อินเทอร์เน็ตคือ all all communication channels นี่คือที่เราผิดพลาดไปแล้ว เรามี digital podcast ใช่ไหมครับ เรามีนะครับดิจิทัลทีวีดูทีวีก็ได้ผ่าน Facebook ฟัง podcast ก็ได้นะครับ เรามี digital radio อินเทอร์เน็ตคือ all channels all communication channels Same logic apply forward ครับ ทุกวันนี้ อ๋อ หุ้น equity คือหนึ่ง asset class ตราสารหนี้คือ another asset class นะครับทองคำคือหนึ่ง asset class ที่ดินคือหนึ่ง asset class อ๋อ digital asset another asset class ผิดอีกแล้ว Digital asset คือ all asset classes เพราะอะไรครับ เพราะว่าหุ้นจะถูก tokenize เป็น digital asset ตราสารหนี้จะถูก tokenize เป็น digital asset เพราะมันมีความสามารถใหม่ของที่โลกเราทำไม่ได้มาก่อนคือ digital scarcity แล้วไงครับ ที่ดินทองคำ digital gold นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ physical หินสีเหลือง digital gold มีเป็น digital representation หมดแล้ว ที่โกงกันไม่ได้ double spend ไม่ได้ด้วย digital เพชร digital พลอย digital ที่ดิน digital REIT digital equity digital bond ทุกอย่างจะเป็น subset ของ digital asset แปลว่าทุกอย่างที่เป็นมูลค่า เหมือนกับที่อันนี้บอกไงครับ Andreessen Horowitz กับ Fidelity ครับ Market Thesis บอกเหมือนกัน anything that can be tokenized will be tokenized ตอนนี้ทุกคนเข้าใจความหมายของ market thesis เขาหรือยังครับ ว่า anything that can be tokenized will be tokenized คืออะไร เพราะว่าทุกอย่างที่เป็นมูลค่าเนี่ย จะเป็น digital format หมดแล้ว ไม่อย่างนั้นโลกเราจะอยู่รอดยังไงครับ ถ้าเงินยังเป็นกระดาษ ตราสารหนี้ยังเป็นกระดาษ ที่ดินยังเป็นโฉนดที่ดินยังเป็นกระดาษอยู่ มัน net zero สองพันสามสิบ จะมาแล้วยังเป็นกระดาษอยู่เนี่ย มันไม่มีทางเลยครับ ที่มันจะอยู่รอด ทุกคนบอก Metaverse เป็นไปไม่ได้หรอก เอาแล้วถ้า Metaverse เป็นไปไม่ได้แล้วเราเรายังไม่เปลี่ยนวิธีการสื่อสารไม่ไม่เปลี่ยนวิธีการทำงานแล้วโลกของเราอยู่ไม่รอดทำยังไงครับ ยังใช้กระดาษอยู่เหรอครับ ยังต้องบินคาร์บอนเครดิตออกจากเครื่องบินขนาดนี้เหรอครับ ยังไง Metaverse ก็ต้องมา ระยะสั้นมาร์คซักเบิร์กอาจจะโดนหนักหน่อย โดนด่าหนักหน่อย เหมือนกับรถยนต์ที่ออกมาใหม่ๆใหม่ๆ หรือไฟฟ้าที่ออกมาใหม่ๆใหม่ๆ หรือบิตคอยน์ที่ออกมาใหม่ๆ โดนด่า เพราะว่ามนุษย์ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แต่ถามว่ามันหยุดการเปลี่ยนแปลงได้ไหมมันหยุดไม่ได้ เพราะว่ายังไง Metaverse อะไรก็ต้องมา ไม่ไม่อย่างนั้นจะทำงานแบบ sustainability ยังไง จะเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสาร เปลี่ยนวิธีการ human connection มันก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับ format ของเงินก็ต้องจะต้องเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นนะครับ digital asset จะเป็น all asset classes ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมนี่คือ flagship ของ Andreessen Horowitz ว่าทุกอย่างจะเป็น subset ของ blockchain ที่เขาพูดที่ผมไปเจอมานะว่ากองทุนเขาเนี่ยจะนำเป็น flagship เลย blockchain Temasek ก็เหมือนกันจำนวน analyst cover วงการ blockchain digital asset มากที่สุด เพราะทุกอย่างทุก asset class จะเป็น subset ของ digital assets เพราะ tokenization มันมาแล้ว fractional ownership ของทุกอย่าง บวกกับเทรนด์ของโลกด้วยครับ ว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็น subscription based economy มือถือของทุกคนเครื่องต่อไปจะเป็น subscription based เข้าถึงเครื่องใหม่ล่าสุดตลอดเวลา จ่ายเป็นรายเดือนเหมือน Netflix รถยนต์คันถัดไปของทุกคนจะเป็น subscription based เข้าถึงรุ่นใหม่ล่าสุดตลอดเวลา ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับทุกอย่างจะเป็น sharing economy เป็น fractional ownership ซึ่งมันก็ต้องเป็นดิจิทัลนะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม velocity ของการแลกเปลี่ยน ให้มันเกิด free flow จริง ๆ ที่ผ่านมาเรามี สอง free flow นะครับ globalization คือ free flow of people ผ่านมาแล้ว digitization คือ free flow of information ผ่านมาแล้ว แต่เรากำลังจะเข้าสู่ยุค free flow of capital นะครับ ก็คือการทำ tokenization มันคือ free flow of capital เราจะมี free flow of people, free flow of information and free flow of capital ทำให้ digital economy มันใหญ่มากใช่ไหมครับ เดี๋ยวพูดถึงอ่าอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของ blockchain ไปแล้วว่า นี่คือความสามารถที่ใหม่ที่ blockchain มันให้อะไรกับโลก digital scarcity สั้นๆนะครับอินเทอร์เน็ตให้ digital abundance นะครับแล้วก็ anything that can be tokenized will be tokenized นี่คือ market thesis ของหลาย ๆ คน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะทำพวก carbon credit trading อย่าคิดว่า digital asset หรือ blockchain เป็นเรื่องไกลตัว ถ้าใครจะอยากจะทำเรื่องการเทรดไฟฟ้า peer to peer อย่าคิดว่า blockchain กับ digital asset เป็นเรื่องไกลตัว มันคือเรื่องเดียวกันนะครับใครจะทำตราสารหนี้ใครจะทำทุกอย่างที่เกี่ยวเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนมูลค่าครับ อย่ามองข้าม digital asset มันจะเป็น subset ของ digital asset เพราะว่า blockchain มันสร้างสิ่งที่เทคโนโลยีอื่นมันให้ไม่ได้คือ digital scarcity นะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ ซี เอส ไอ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะคะ